สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาต นำทศชาติชาดก ซึ่งเป็นสิบชาติสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าสู่ฟังนะครับ ชาติที่หนึ่งคือพระเตมีย์ใบ้ นะครับ ความเดิม ตอนที่หนึ่ง นาย สารถี กำลังจะลงมือขุดหลุมฝังพระเตมีย์ใบ้ นะครับ ขอเชิญเข้าสู่ อี พี สอง ได้ณบัดนี้นะครับ พระองค์คิดแล้วก็จับเอางอนรถยกขึ้น เป็นความมหัศจรรย์พระเตมียกรถขึ้นกวัดแกว่งได้ เหมือนยกเอารถตุ๊กตาเบาแสนเบา แล้วกลับวางอย่างเดิมนะครับ และเห็นนายสารถีก้มหน้าก้มตาขุดหลุมอยู่โดยไม่ทราบว่าพระองค์ได้ทำอย่างไรบ้าง จึงเดินเข้าไป ยืนอยู่ใกล้ๆก็ไม่รู้แต่ก็ตกใจเมื่อได้ยินเสียง สารถีท่านขุดหลุมสี่เหลี่ยม ทำไม เขาเลี้ยวหน้า มามองแต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นพระกุมารที่ตนนำมาคิดเสียว่า เป็นคนเดินทางผ่านมาเห็นตนกำลังขุดหลุมอยู่ก็แวะเข้ามาสอบถามดู สารถีก็เลยพูดว่า ขุดหลุมฝังคน เขาตอบสั้นนะครับ พระองค์ก็เลยพูดต่อไปว่าฝังใครกันล่ะ สารถีก็เลยพูดว่า ฝังลูกพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ก็เลยพูดต่อไปว่าฝัง ทำไมล่ะ สารถีก็เลยพูดว่าเรื่องมันยืดยาว ท่านอยากจะรู้ทำไมพระองค์ก็เลยพูดต่อไปว่า ก็อยากจะรู้บ้างว่าคนคนนั้นเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินจะมาถูกฝังเพราะโทษอะไร นายสารถีก็ชี้แจงว่า ไม่มีโทษอะไรหรอก แต่พระกุมารเป็นกาลกินีขืนปล่อยไว้นานไปความอุบาททั้งหลายก็จะเกิดแก่ราชสมบัติพระเตมีจึงแทรกตรัสถามต่อไปว่า คนกาลกินีนะเป็นอย่างไร นายสารถีก็เลยพูดว่า ก็เป็นคนไม่ดีนะสินายสารถีเริ่มฉุนนะครับ พระองค์ก็เลย ถามต่อไปว่าไม่ดีอย่างไร นายสารถีก็เลยพูดว่าเอ๊ะ ท่านนี่ ควรจะไปเป็นศาลตุลาการแทนที่ จะเป็นคนเดินทางเพราะแกสักเสียจริง พระกุมาร ก็ไม่ขุ่นเคืองนะครับคงมีพระดำรัสเรียบๆถามต่อไปนะครับ ข้าพเจ้า อยากรู้จริงๆก็เลยรบกวนท่านหน่อย นายสารถีก็เลยพูดว่าอ้าว อย่างนั้น คอยฟัง คือว่าพระโอรสของเจ้านายข้าพเจ้าคนนี้เกิดมามีลักษณะสวยงามน่าเอ็นดูอยู่หรอก แต่เสียอย่างเดียวภายหลังมาเกิดไม่พูดไม่จาแขนขาไม่ยกไม่ก้าว เสียเฉยๆอย่างนั้นแหละใครจะพูดอะไรหูก็แถมหนวกเสียด้วยเลยเป็นอันว่าเหมือนตุ๊กตาตัวโตๆที่เขาตั้งไว้ พระองค์ก็เลยถามต่อไปว่า แล้วอะไรอีกล่ะ นายสารถีก็เลยพูดว่า ก็ไม่ยังไงหรอกพระเจ้าแผ่นดิน รอมาถึงสิบหกปี ก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยตัดสินใจให้ข้าพเจ้าเอามาฝังเสียหลุมที่ขุดนี่ แหละ ที่จะฝังพระราชกุมารท่านเข้าใจหรือยัง พระองค์ก็เลย ถามต่อไปว่า ท่านรู้ไหมว่าเราเป็นใคร จึงมองอย่างพินิจพิจารณาแต่เขาก็จำไม่ได้เพราะผู้ที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าบัดนี้ไม่ใช่กุมาร ผู้เป็นง่อยเปลี้ยเสียแข้งขาเสียแล้ว แม้ว่าหน้าตาจะคล้ายคลึงกับ กุมารแต่เขาก็ไม่แน่ใจนักจึงทำอ้ำอึ้งอยู่นะครับ เมื่อเห็นสารถี มองดูด้วยความสงสัยจึงประกาศตนว่า สารถี เราคือเตมีกุมารที่ท่านจะนำมาฝังท่านลองพิจารณาดูเถิดว่า เป็นคนกาลกิณีหรือเปล่า ดูซิว่า เราเป็นง่อยหรือเปล่า นายสารถีได้แต่มองอย่างสงสัยนะครับ และเอ่ยขึ้น ลำพึง กับตัวว่าเอ พระราชกุมารก็ไม่น่าเป็นไปได้ จะว่าไม่ใช่ กระไรอยู่ เราคือ พระเตมีโอรสของพระเจ้ากสิกราชพระองค์กล่าวนะครับ ที่ท่านอาศัยเลี้ยงชีพด้วย การเป็นพระราชบริพารอยู่บัดนี้ อย่าสงสัยเลยท่านขุดหลุมฝังเรานะ เป็นเรื่องไม่เป็นธรรมเลย นายสารถีก็เลยพูดว่าทำไมไม่เป็นธรรม พระองค์ก็เลยพูดว่า ท่านมองดูสิว่าเราเป็นคนกาลกิณีหรือเปล่า ท่านได้ รับคำสั่งให้ฝังกลคนกาลกิณีต่างหาก จริงสินะ สารถีคิดแต่เขาก็อ้ำอึ้งอยู่ ไม่รู้จะกล่าวออกว่าอะไรอีก ที่เขาจะนำไปฝังนั่นเอง เขาจึงก้มกราบที่เท้าของพระเตมีนะครับ โอ้ ข้าพระบาทเป็นคนโง่เขลา ทั้งนายของตนเองก็จำไม่ได้ เหมือนปาฏิหาริย์บันดาลให้เกิดไม่น่าเชื่อ พระองค์ก็เลยพูดว่า ทำไมไม่เชื่อ นายสารถีก็เลยพูดว่า เพราะพระองค์ไม่เคลื่อนไหวร่างกายตั้งสิบกว่าปี อวัยวะควรจะใช้ไม่ได้ ควรจะเหี่ยวแห้งไป แต่หาเป็นเช่นนั้น ไม่นับว่าเป็นความประหลาดมากทีเดียว พระองค์ก็เลยพูดว่า เมื่อท่านเห็นเราเป็นคนอย่างนี้แล้ว ท่านยังจะคิดฝังเราอีกหรือเปล่า นายสารถีก็เลยตอบว่า ไม่พะยะค่ะ ข้าพระบาทเลิกคิดจะทำร้ายพระองค์แล้ว ข้าพระองค์เข้าไปเฝ้าพระราชบิดาเพื่อจะได้ครองราชสมบัติต่อไป พระองค์ก็เลยพูดว่า เราไม่คิดจะกลับไปสู่สถานการณ์เช่นนั้นอีก เพราะที่นั้นเป็นเหตุให้กระทำความชั่ว ซึ่งต่อไปจะทำให้บังเกิดในนรกอย่างไม่รู้จะผุดจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่นายสารถีก็ยังแสดงความดีใจนะครับ ถ้าข้าพระองค์นำพระองค์กลับเข้าไปได้ ใครๆก็จะแสดงความยินดีกับพระองค์ และข้าพระองค์ก็จะได้เงินทองทรัพย์สมบัติ ผ้าผ่อน และแพรพันต่างๆ จากคนเหล่านี้เป็นต้นว่าพระราชบิดามารดาของพระองค์ ก็ทรงยินดีข้าพระองค์อาจจะได้ยศศักดิ์บริวารและอะไรต่างๆ ตามความปรารถนาเพราะใครๆแสดงความสามารถที่จะให้พระองค์ไม่กลายเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขา เป็นคนหูหนวก เป็นใบ้มาตั้งสิบกว่าปีก็ไม่สำเร็จ แต่ข้าพระองค์กลับทำได้ เป็นความดีใจที่เหนือความดีใจทั้งหมดที่เคยมี ข้าพระองค์กำลังจะรับความสุขไม่ต้องลำบาก เช่นเดี๋ยวนี้ พระองค์ก็เลยตรัสว่า ท่านอย่าเพิ่งดีใจไปก่อนเรา จะว่าให้ฟังเราเป็นคนไม่มีญาติขาดมิตร เป็นคนกำพร้า เป็นคนกาลกินี จนเขาต้องให้ท่านเอาเราไปฝังเสียยังปราสาทดิบ ท่านนำเรากลับไปไม่ได้ มันไม่ดี ท่านนั้นแหละอาจจะกลายเป็นคนกาลกินีไปก็ได้ เพราะใครๆเขาก็เข้าใจกันอย่างนั้นแล้ว ท่านจะฝืนความนึกคิดคนอื่นได้อย่างไร เราสละแล้วด้วย เราสละ ประการทั้งปวง บ้านเรือนแว่นแคว้นเราไม่มีเราจะบำเพ็ญเพียรพจน์รักษาศีลอยู่ในป่านี้โดยไม่กลับไปอีกแล้ว พระองค์น่าจะตรัสกับพระบิดามารดาเสียก่อนนายสารถีพูดนะครับ พระองค์ก็เลย กล่าวต่อไปว่าไม่ล่ะ เรา ความเพียร จะออกจากเมืองเป็นจำนวนถึงสิบกว่าปีความตั้งใจของเราจะสำเร็จแล้วเราจะไม่เข้าไปสู่สถานที่ทำกรรมอีกล่ะ ถ้าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินอาจจะอยู่ไปได้หลายสิบปี แต่เราจะต้องทำกรรมแล้วไปตกอยู่ในนรกตั้งหมื่นปี ท่านลองคิดดูว่าพระเจ้าแผ่นดินจะต้องสั่ง ให้เขาเฆี่ยนตีฆ่าคนนี้ทำทรมานคนโน้นริบทรัพย์คนนั้นริบทรัพย์คนโน้น วันแล้ววันเล่าปีละเท่าไหร่แล้วผลของการกระทำความชั่วนั้น จะ ไม่ย้อนกลับมาให้ผล เราบ้างหรือ นายสารถีอดที่จะค้านไม่ได้ พระเจ้าแผ่นดินจะทรงทำอย่างนั้นว่าโดยทางโลกยินยอมว่าเป็นความถูกต้องเขา ให้อำนาจที่จะกระทำแต่ท่านต้องไม่ลืมนะว่าจะทำอย่างไรก็ไม่ผิดจากโลกแต่ทางธรรมไม่เคยยกเว้นให้ใคร ทางธรรมมีอยู่ว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว ผลของการทำดีนำไปสู่สวรรค์ ผลของการทำชั่วนำไปสู่นรก นะครับท่านกล่าว นายสารถีจึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์เป็นคนเขลายังคิดเป็นความสุขสบายแต่เมื่อพระองค์ดำรัสก็เห็นได้จริงคงอย่างนั้นทุกคนต้องรัก ชีวิตร่างกายของตนทั้งนั้น เมื่อใดใครมาทำอันตรายก็เป็นธรรมดาต้องไม่ชอบ เมื่อพระองค์เห็นว่าโลกยุ่งมากนัก จะบวชข้าพระองค์ก็จะบวชเหมือนกัน พระกุมารดำรัสว่า หากให้นายสารถีบวชเสีย ม้ารถก็เสียหายและ พระบิดามารดาก็คงได้รับความโทมนัสที่จะเอาฝังเสีย ถ้าให้ท่านกลับคืนไปเมืองก็จะทำให้พระองค์ตรัสมาดูเรา เรื่องพระเตมีย์ ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โปรดติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ คติเรื่องนี้ที่ควรจะได้รับคือการตั้งใจแน่วแน่นะครับ อยากจะได้สิ่งอันใดสมดังความตั้งใจอันนั้น ก็พยายามจนสำเร็จและได้เห็นความอดทนอดกลั้นของพระเตมีย์ ซึ่งต้องทำเป็นคนง่อยคนใบ้คนหูหนวกสารพัดเป็นเวลาตั้งสิบกว่าปีนะครับ หากเราจะตั้งใจแล้วพยายามทำก็ต้องทำสำเร็จจนได้นะครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมรับฟังนะครับ